คุณมักทำสิ่งต่างๆในนาทีสุดท้ายเสมอ
แนวคิดที่ซับซ้อนแปลกใหม่ทำให้คุณตื่นเต้นมากกว่าแนวคิดที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา เราเพิ่งรู้จักแมทได้ไม่นานอย่างนี้เราจะตอบถูกปะเนี่ย
ทำสิ่งต่างๆใช่
ไม่
ไม่เลยอ่ะ
ไม่เลยเตรียมมามาก่อนมึงอ่ะมึงมาช้าตลอดอ่ะ
กลางกลาง
ไม่ไม่ไม่พี่พี่กาดนะ
แล้วกาดครับจริงๆแล้วคือ
เตือนดีๆแล้วนะแต่ทำไมไม่ฟัง เจ็บกลับมากี่ครั้งแต่ก็ยังวิ่งใส่
สวัสดีครับอยู่กับพวกเรารายการ Flirt Alert เขตระวังเขิน
สวัสดีครับผมกาดนะครับผม
สวัสดีครับส่วนผมเจมส์นะครับ
ครับสวัสดีครับแมทธิวนะครับ
สวัสดีครับผมแฟมนะครับผม
Yeah
ปีใหม่ก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับผม
ใช่ครับผมปีใหม่ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมเดินทางกลับบ้านก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับผม
เราขอให้ทุกคนอยู่กับคนที่เรารักนะครับสำหรับปีใหม่นี้นะครับ
I hope you guys all have a good New Year's. Stay safe, don't party too hard, and hope you guys all have an amazing New Year's.
คิดว่ารู้จักกันมากแค่ไหนแล้ว
ก็ก็พอสมควร
พอสมควรครับระดับหนึ่งระดับหนึ่ง
ใช่ครับน้องชื่ออะไรนะ
แฟมครับ
อ๋อใช่ รู้จักกันพอพอสมควรครับผมค่อนข้างสนิทกับน้องอะไรนะ
แพทริก
เออแพทริกมาก
ๆแนะนำสมาชิกใหม่หน่อยพูดถึงแมทธิวหน่อย
แล้วต้องบอกว่าพี่แมทธิวเป็นสมาชิกใหม่ของแก๊งเรานะเรียกว่าแก๊งดีกว่าเพราะว่าพวกเราเคยเล่นซีรีส์เรื่อง Bad Guy มาด้วยกันแล้วแล้วพี่แมทธิวเพิ่งจะมาเล่นซีรีส์เรื่องนี้ด้วยกันนะฮะก็เลยแบบฝากพี่แมทธิวด้วยครับ
เรามาเล่นเกมแรกของรายการเราเลยก็คือเกม เอ็ม บี ที ไอ
กติกาเกมทดสอบ เอ็ม บี ที ไอ รู้จักเพื่อนแค่ไหน คือให้เพื่อนๆนักแสดงในกลุ่มช่วยกันทำ เอ็ม บี ที ไอ ของคนคนนั้นจากนั้นก็จะมาดูกันว่า เอ็ม บี ที ไอ ที่แต่ละคนทำเองกับ เอ็ม บี ที ไอ ที่เพื่อนๆทำให้จะตรงกันไหมนะ
เอ้ยอันนี้อะไรอ่ะ
What We wish you a merry Christmas
เจมส์ก่อนแล้วกันครับ
อันนี้เลือก
ดีกว่า
เจมส์ดีกว่า
เจมส์ปะ
เดาให้ถูกนะ จะได้รู้ว่าเรารักกันจริงหรือเปล่า
เชิญนะเอาแว่นไปด้วยฮะเอาแว่นไปด้วย
ไปแล้ว
มา
เจมส์เคยทำ เอ็ม บี ที ไอ มาก่อนครับ
เคยครับผมเคย
แล้วกับอันปัจจุบันเนี่ยที่ส่งมาให้ทีมงานเนี่ยตรงกันไหม
ตรงกันนะครับตรงกันที่เคยทำ
คิดว่าเพื่อนๆจะทายของเราถูกไหมครับ
คิดว่าน่าจะเดาไม่ถูกนะเพราะว่าเวลาเจมส์อยู่กองค่อนข้างที่จะดีดา
เพื่อนคนไหนทายง่ายสุด
พี่กาดผมเดาเลยว่าเป็น extrovert แน่ๆ
ทำความรู้จักเพื่อนใหม่เป็นประจำไม่นะพื้นที่อยู่อาศัยและทำงานของคุณมีความสะอาดเป็นระเบียบคุณมักสงบนิ่งถึงแม้จะอยู่ภายใต้ความกดดันอย่างหนักก็ตามก็ไม่นะก็ดูกระวนกระวายนะ
ไม่แต่ว่าในกองก็หลับอย่างเดียว
ก็ก็กระวนกระวายก็นั่นแหละเออก็กระวนกระวายจนหลับ
นิ่งเป็นหลับขยับเป็นกินนะฮะคนนี้
คุณชอบใช้เครื่องมือจัดระเบียบเช่นตารางไม่น่านะ
น่ะ
มัน
นิดนึง
เจมส์ใช้พี่สิงห์ เจมส์ไม่ได้ใช้เครื่องมือความผิดแม้เล็กน้อยทำให้คุณสงสัยในความสามารถ
อันนี้ใช่อันนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยคุณมักทำสิ่งต่างๆในนาทีสุดท้ายเสมอ
ป๊าบโอ้ผู้มอบความบันเทิง
อ่ะคนต่อไป
คนต่อไปเอาเป็นใครดีแมทแมทธิวไหม
ได้ชิว
พอแมท เฮ้ยแล้วแมทเราเพิ่งรู้จักแมทได้ไม่นานอย่างนี้เราจะตอบถูกปะเนี่ยทำคนรู้จักเพื่อนใหม่เป็นประจำไม่ไม่เห็นด้วยไม่
แมทธิวครับเคยทำ เอ็ม บี ที ไอ มาก่อนครับ
เคยครับแต่ว่านานมากๆล่าสุดน่าจะประมาณตอนผมอยู่ high school เลยอะแบบเด็กๆเลย
ตอนนั้นกับตอนนี้ตรงกันไหม
ตรงครับตอนแรกอะผมก็มีในใจนะว่าแบบ ขอให้มันไม่ตรงเถอะขอให้มันแบบมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้างแต่ว่าสุดท้ายก็ออกมาเหมือนกันเลย
คิดว่าเพื่อนไทยของเราถูกไหม
น่าจะถูกนะ
มาข้อแรกครับผมคุณทำความรู้จักกับเพื่อนใหม่เป็นประจำไหม
ผมว่าๆประมาณนี้แล้วกัน
กลางๆประมาณนี้นะแนวคิดที่ซับซ้อนแปลกใหม่ทำให้คุณตื่นเต้นมากกว่าแนวคิดที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา เรียบง่ายหรือตรงไปตรงมาดีไหม
พี่มันเป็นคนที่คิดเรียบง่าย คุณพบว่าแนวคิดในการสร้างสรรค์เครือข่ายหรือโปรโมตตัวเอง
กับคนแปลกหน้าเป็นเรื่องที่น่ากังวล
น่ากังวลอย่างมาก
ไม่ฉันไม่เห็นด้วยคุณสามารถสานสัมพันธ์กับผู้คนที่เพิ่งพบเจอได้อย่างง่ายดายเออฉันเห็นด้วยอย่างมากหากแผนที่คุณวางไว้ถูกขัดจังหวะสิ่งที่สำคัญจะกลับไปทำตามแผนเดิมให้ไวที่สุด ไม่คิดจะเปลี่ยนแผนหรอ
ไม่นะ
เมื่อข้อเท็จจริงและความรู้สึกขัดแย้งกันคุณมันจะพบว่าตัวเองทำตามที่หัวใจเรียกร้อง ก็ต้องอยู่แล้วใครก็ทำตามหัวใจเรียกร้องคุณชอบมีรายการที่ต้องทำในแต่ละวันมีหรอแล้วไปรู้เขาได้ไง
เอาคุยกันนะ
ความผิดที่คุณเคยทำลงไปเมื่อนานมาแล้วยังคงรบกวนคุณอยู่
อืมไม่ไม่ไม่
ไม่
อันนี้เคยเคยถามอยู่
คุณไม่สนใจที่จะพูดคุยเกี่ยวกับทฤษฎีว่าโลกจะเป็นอย่างไรในอนาคต
อืมสนใจ
สนใจนิดหน่อยเหรอ
เฮ้ยรู้หมดเลยเนี่ย
เตือนดีๆแล้วนะแต่ทำไมไม่
คิดว่าคนไหนในกลุ่มที่จะทายเราถูก
ก็น่าจะแฟม แฟมน่าจะทายถูกครับเพราะอยู่ด้วยกันบ่อยสุด
วุ่นวายเรื่องหัวใจ รักมันไม่ได้ง่ายก็บอก
ตาต่อไปก็เป็นแฟ้มแล้วกัน
ได้
ไปลองนอก
โอเคป่ะเดี๋ยวให้สองคนลงมานั่งล่างดีกว่ามาสลับที่กัน ผมจะให้สองคนนี้เป็นคนอ่านแล้วก็ติ๊กให้กับแฟ้มรอดูว่าจะเป็นยังไง
ขออนุญาตถอดแว่นนะ
คุณทำความรู้จักเพื่อนใหม่เป็นประจำ
แต่ว่าไงว่าไงแฟม
เอาเราเพื่อนแฟมไม่ใช่หรอเราก็ต้องรู้ดิ
แฟมไม่ค่อยหรอก
ไม่ค่อยเนาะ
มันนิ่งๆเงียบ
แฟมก่อนหน้านี้เคยทำ เอ็ม บี ที ไอ มาก่อนนะ
เออเคยครับเคยทดลองทำอยู่ครับพออายุมันมากขึ้นใช่ไหมครับรู้สึกว่ามันก็ยิ่งตรงมากขึ้นเพราะว่าตอนนี้มันแบบเหมือนวุฒิภาวะเราโตขึ้นด้วยครับ
แล้วคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยจะทาย เอ็ม บี ที ไอ ของเราถูกไหม
คิดว่า มีสิทธิ์ถูกนะครับ เพราะว่าอยู่ด้วยกันบ่อยก็เลยแบบน่าจะคิดว่าน่าจะมีถูกบ้าง
แนวคิดที่ซับซ้อนและแปลกใหม่ทำทำให้คุณตื่นเต้นมากกว่าแนวคิดที่เรียบง่ายและตรงไปตรงมา ไม่แฟนไม่ใช่คนซับซ้อนเลย
ตอนนี้พี่กะถ่ายถึงกี่โมงพี่แค่สักบ่ายสองเนาะ
สิ่งที่สะท้อนอารมณ์ความรู้สึกของคุณมักโน้มน้าวคุณได้มากกว่าการถกเถียงตามข้อเท็จจริง
ติดกันไปแล้วเดี๋ยวพี่ไปกินบุฟเฟ่ต์รอแบบ
คุณแทบไม่ค่อยกังวลว่าคุณจะสร้างความประทับใจให้กับผู้คนที่คุณพบเจอหรือไม่
นี่ฉันรอจนต้นคริสต์มาสโตแล้วเหรอเนี่ยยังอ่านไม่เสร็จอีกเหรอ
โหพี่ผมก็พยายามอ่านอยู่นี้ คุณไม่ถูกครอบงำจากการโต้แย้งทางอารมณ์ได้
ก็คือถ้าทะเลาะกันแบบว่าใช้อารมณ์ทั้งคู่อ่ะแฟ้มจะไม่เอาอารมณ์ตัวเองเข้าไปใส่
ไม่ไม่ไม่รู้มันอยู่ คุณให้ความสำคัญและการวางแผนอย่างประสิทธิภาพโดยมักทำให้เสร็จก่อนกำหนดเวลา
พี่ไม่เกี่ยวนะ
ในการพบ
ปะ ในการพบปะสสคุณมักจะรอให้คนอื่นแนะนำตัวเองก่อน ก็คือสมมุติว่าไปเที่ยวไปงานรื่นเริง เราก็จะรอให้คนอื่นเขาแนะนำตัวก่อนเหมือนแบบสวัสดีครับ ผมชื่อ จะไม่เดินไปอย่างนี้ก่อนนะ สวัสดีครับผมชื่อเจมส์ครับจะไม่เดินอย่างนี้
จะเป็นแบบ
อ่าชนแก้วได้ไหมฮะอ่าประมาณนั้นเนาะ
ใครคิดว่าแบบรู้ของเรา
คิดว่าน่าจะเจมส์ครับ เพราะว่าเจมส์เป็นเพื่อนสนิทผมเอง
เพื่อนใหม่เป็นประจำ
แถวอะไรบ้างไงครับ
เอ้าเราเพื่อนแฟมไม่ใช่หรอเราก็ต้องรู้ดิ
คนสุดท้าย
เชิญ
ตาตาพี่ตาพี่
เชิญเชิญ
ไปละ
คิ้วถูกไหม
ถูกอยู่แล้ว
คิ้วถูกปะ
ของพี่พี่เดาง่ายนะพี่ว่า
กาดก่อนหน้านี้เคยทำ เอ็ม บี ที ไอ มาก่อนไหมครับ
เคยเคยทำครับผมเคยทำ
ในกลุ่มเพื่อนเราเนี่ยใครจะสามารถทายเราถูก
ไม่รู้สิผมว่าน้องแมทธิว
โอเค ไม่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 เขาชอบแนะนำตัวเองก่อน
ใช่
ใช่ friendly มาก
ใช่เป็นคน friendly มาก
อารมณ์ของคุณเปลี่ยนแปลงอย่างเร็วใช่
yes
แล้วทำสิ่งต่างๆใช่
ไม่
ไม่เลยอ่ะ
ไม่เลยเตรียมมามาก่อนมึงอ่ะมึงมาช้าตลอดอ่ะ ชอบอยู่พูดมาตัวเอง
ใช่กลางกลาง
ไม่ไม่ไม่พี่พี่กาดนะ
introvert นะ
ใช่เขาจะมีมุมที่แบบถ้าเขายังอยู่ตัวเองก็คือแบบ
ใช่ใช่
อยู่
คุณเบื่อหรือเลิกสนใจเมื่อคุณพูดเรื่องทฤษฎีมากเกินไป
เขาดูเป็นคนที่สนใจเรื่องการเขียนเนาะไม่แต่เขา
นี่ว่านี่ว่ามี
acting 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 เมื่อคุณมา
จินตนาการเขาดี
คุณชอบมีรายการแต่ละวันใช่
อ่า
คิดว่าใกล้เคียงกับของแต่ละคนไหมที่เพื่อนทาย
คิดว่าใกล้นะครับ
เพื่อนเพื่อนทายเจมว่าเป็น
เจเป็น อี เอส เอฟ พี
อี เอส F อะไรนะ
อี เอส เอฟ
เป็น extrovert เหรอเนี่ย
แล้วเจมส์ได้อะไรฮะ
จริงๆแล้ว
ได้อะไร
เจมเป็น ไอ เอส เอฟ เจ ที นะครับผม
คล้ายๆอยู่นะ
ไอ เอส มันตรงกับตัวเราอยู่เพราะว่า ไอ เอส เอฟ เจ เป็นคนที่จะชอบเห็นแก่ผู้อื่นมากกว่าตัวเอง เจมเป็นคนที่แบบรู้สึกว่าจะชอบเอาคนอื่นมาตั้งก่อนก่อนมาถึงตัวเราแบบให้คนอื่นให้คนรอบตัวสบายใจก่อนแล้วค่อยถึงเรา
หรือว่าพอแบบมากองแล้วมี energy
ใช่
เป็นคนเสียงดัง
หรอ
เป็นคนเสียงดัง
เราอยู่กองเดียวกันบ้างไหม
แต่จะชอบแบบ
มากองคือรู้เลยนะว่าเจมา
หรอ
yeah
เราอยู่กองเดียวกันจริงๆใช่ปะ
อยากแต่งหน้าอยากกินข้าวอย่างเดียวเลยอ่ะ ฮอปส์น่ารักอ่ะฮอปส์ oh my god คือแบบคู่วายตลอดกาล
อ่ะต่อไปครับแมทธิวฮะ
เพื่อนๆทายกันว่าเป็น อี เอ็น เอฟ เจ เอ นะครับผม extrovert นะครับ
ไอ เอ็น เอฟ พี
เฮ้ยไม่นี่โหดเหรอ
สุด
โหแม่งเฮ้ยอย่างน้อยถูก N กับ F นะ
ๆ N F ถูก คือผมอะรู้ตัวเองว่าเป็น introvert แต่ว่าบางสถานการณ์ก็อยากเป็น extrovert บ้าง เหมือนกับเห็นเพื่อนๆที่แบบเขาเป็น extrovert เข้าหาคนง่ายอะไรแบบเนี้ย ผมก็เลยอยากเป็นแบบนั้นบ้าง แต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็นั่นแหละครับ introvert สุดๆเลย
คือน้องมาแรกๆ ตอนแรกก็เออเขาคงเป็นไอแหละ เพราะว่าตอนมาแรก ๆ ก็ดูแบบเงียบๆแต่ก็พยายามจะเข้าหานะ แต่พอรู้จักอ่ะเหมือนว่าต้องรอรู้จักก่อนถึงจะแบบว่าสามารถพูดได้เยอะขึ้น
อืมก็จริงความเป็น introvert ของผมอะแบบถ้าเป็นคนไม่สนิทหรือว่าใครไม่รู้จักผมก็จะไม่ค่อยไม่ค่อยพูด แต่ว่าพอสนิทแล้วหรือว่ารู้สึกสบายใจด้วยอะก็ชิลเลย
เพื่อนๆทายแฟมว่าเป็น
เพื่อนๆทายแฟมว่าเป็น อี เอ็น ที เจ
อี เอ็น เอฟ เจ ที
เฮ้ยก็ถูกสองตัวแรกสามตัวแรก
ก็ก็ใช่ก็รู้สึกว่าแฟม
ค่อนข้างชัดเจนเนาะ
ชัดเจนกับกับตัวเองแล้วแบบอารมณ์ตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่มาตั้งแต่วันแรกก็รู้แล้วแหละว่าแฟมเป็นคนที่แบบว่าขี้เล่นคุยได้ แต่เพียงแค่หาจังหวะจะคุยยังไงดี
เป็นคนที่โปร่งใส
ใช่
แต่ว่าเป็นคนที่แสดงอารมณ์ออกมาชัดว่าแบบตัวเองต้องการ
มันต่างจาก introvert นะ ถ้าเกิดวันแรกมา introvert เขาจะไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องเข้าไปคุยอ่ะมันก็ปล่อยไปเลยแต่นี่อยู่ยังมีความคิดที่แบบว่าฉันอยากจะเข้าไปรู้จักนะ
ใช่มันก็ ชิวๆอะ
แต่ฉันไม่ได้กล้าเข้าไป
อ่ะสุดท้ายครับกาดครับ
ของพี่กาดเพื่อนๆทายไว้ว่า ไอ เอ็น เอฟ พี
ผม
แล้วกาด
introvert
จริง ๆ แล้วคือ
อี เอ็น เอฟ เจ ที ครับผม
อ๋อเขาเป็น X
เป็น extrovert เป็น extrovert แบบที่ X มาก
เอกมากๆคือเข้าหาได้ทุกคน
ใช่
แต่คิดว่าตรงกับบุคลิกส่วนตัวเราไหม
ๆ ก็ก็ก็ตรงอยู่ค่อนข้างตรงอยู่ฮะ
ของผมกับพี่กาดก็จะมีความคล้ายกันนะครับผม
จริงไม่จริงก็ลองคอมเมนต์ดูนะฮะ ถ้าคนดูอยากรู้จักเรามากขึ้น
ก็ติดตามที่รายการ Flirt Alert
เขตระวังเขิน
ครับผมแล้วก็ซีรีส์พวกเรานะครับ Love Alert มีคำเตือนโปรดระมัดระวังนะครับ สามารถรู้จักพวกเรามากขึ้นได้แน่นอนนะครับผม
ฝากฝากดูด้วยนะฮะทุกคน
ฝากด้วยนะครับ ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะครับผม
ฝากติดตามด้วยนะครับ
นะครับ กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ผมจะได้ไม่พลาดรายการของพวกเรานะครับ ก่อนไปส่งจุ๊บให้กันหน่อยจุ๊บอ่าเจอกันนะครับผม อี พี หน้าจะเป็นอะไรรอติดตามนะฮะ
แล้วก็ส่งท้ายปีอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ Happy New Year ถึงทุกคนนะครับผม
Happy New Year ครั
มีความสุขมากๆนะฮะ
บมีความสุขมากๆนะ
ครับ
เตือนดีๆแล้วนะแต่ทำไมไม่ฟังเจ็บกลับมากี่ครั้งแต่ก็ยังวิ่งใส่ ถามจริงๆไว้รอวุ่นวายเรื่องหัวใจ